月影重云后，黑夜萧索孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนาดีเช่นเคยนะคะ กับนิยายมงกุฎเลือดค่ะ ซึ่งก็จะมี 8 เล่มจบนะคะ NC บรรยายละเอียดมากตามสไตล์นักเขียนนะเนาะ วันนี้จะเป็นนิยายเล่มหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นแนวชิงบัลลังก์ในรั้วในวังนี่แหละ จะบอกว่านิยายเรื่องนี้คือสนุกมากนะ แล้วสำนักพิมพ์เนี่ยเขาเปิดตัวนิยายเรื่องนี้มานานแล้ว เรื่องอื่นเขาทยอยกันออกมาหมดกันแล้วนะคะ แต่นิยายเรื่องนี้คือเพิ่งมาออกเอาทีหลังแล้วเนาะพระเอกของเราชื่อเฟิงเย่นะคะ หรือว่าเป็นท่านอ๋องน้อยนะคะ ก็คือแบบเป็นคนที่มีอำนาจมากนายเอกชื่อเหยียซือคง เรื่องนี้เขามีตัวเอกตัวรองด้วยนะคะ ก็คือชื่อยวนหนานอี้ เรื่องย่อประมาณว่าหนึ่งเส้นทางแห่งอำนาจผู้มีใจทะเยอทะยาน เรียงรางไปด้วยคมดาบ หนึ่งหนทางแห่งการแก้แค้นของคนธรรมดาที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม หนึ่งวิถีสยบความวุ่นวายของปัญญาชน ผู้พร้อมประจันหน้ารับศึก หนึ่งการเดินทางเพื่อใต้ล่าที่ต่อให้อันตรายเพียงใด ก็ไม่เคยหวาดหวั่นยำเกรงนะคะ ในนิยายเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีผู้หลายคนนะ แต่ละคนเนี่ยก็หล่อๆกันเองหล่อๆเก่งๆทางนั้นนะ แต่ในนิยายจะบรรยายพระเอกมากที่สุด เรียกว่าพระเอกเรื่องนี้เป็นตัวที่แบบว่าเหมือนดาราดังอ่ะเปิดตัวมาทีอะเนาะไม่นับตอนเด็กนะคะ แล้วมาพูดถึงตอนโตกันดีกว่าเนาะแต่ว่าก่อนหน้าเราก็จะพูดถึงตอนน้องยังเล็กๆก่อนเนาะก็ขนาดยังไม่เปิดตัวนะคะ ชื่อเสียงก็โด่งดังเอามากๆ มีข่าวลือต่างๆว่าเฟิงเย่ทำศึกมาตั้งแต่อายุยังน้อยฆ่าคนยังโหดเหี้ยมน่าเกลียดน่ากลัวราวกับหมาป่า พอได้ยินเฟิงเย่นะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขามาเมืองหลวงเป็นตัวประกันใช่ไหม เหมือนมันไม่ใช่ตัวประกันนะมาส่งข่าวแทนพ่ออะไรอย่างเงี้ย ประชาชนทั่วเมืองพากันแห่ไปดูนะคะ ก็เบียดเสียดไม่เป็นทางเลย แต่ไม่มีใครเคยได้เห็นหน้าพระเอกหรอก เพราะว่าเฟิงเย่พี่แกใส่หมวกปิดหน้าไว้ แต่คนรักก็คือคนรักอะเนาะ เยอะขนาดนั้นนะ แถมพระเอกก็ไม่ค่อยหันมาเห็นนะคะ ก็คือแบบไม่มองหน้าใครเลย แต่กลับหยุดมองเหยียนซื่อคง เดี๋ยวนะจะขอเรียกนายเอกสั้นๆว่าซือคงนะคะ ทั้งที่ซือคงก็หลบอยู่แอบมุมมองเท่านั้นแหละ แต่อีน้องเฟิงเย่กลับรู้สึกได้ ก็เรียกว่าใจสัมผัสได้ใช่ไหมล่ะ ว่าทีเมียแหละเนาะ พอเข้าเมืองเขาก็ปิดประตูอยู่แต่ในบ้านนะเนาะ มีคนมากมายไปรอพบไปขอพบ แต่เฟิงเย่กลับไม่ยอมพบเลย มาแรกๆพ่อก็ค่าตัวแพงมาก ออกแต่ละฉากเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินหลายล้านเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยซื่อคงกับเฟิงเย่เขาก็ไม่ได้ถูกกันมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ เพราะว่าตอนที่เขายังเด็กนะคะ เด็กก็คือแบบ10ขวบ11ขวบอะไรอย่างเงี้ย เฟิงเย่ตอนเด็กยังเคยโดนซือคงต่อยมาแล้ว ทีนี้เนี่ยน้องตัวเล็กกว่าก็เลยต่อยคืนไม่ได้ เพราะว่า ซือคงต้องเลี้ยงม้าต้องดูแลม้า นี่แหละคือชอบม้าเหมือนกัน แต่เป็นเด็กแล้วไม่ถูกกัน เฟิงเจี้ยนผิงที่เป็นอ๋องนะคะ เฟิงเย่นางเป็นลูกชินอ๋อง บอกเฟิงเย่ที่เล่นทีจริงว่าหลางเอ๋อของข้าคนผู้นี้ต่อยเจ้า ดูหมิ่นเจ้า เจ้าจงจำไว้ ขยันฝึกยุทธแล้วค่อยไปต่อยคืน มีการขยิบตาบอกลูกชายด้วย อีน้องเฟิงเย่สมัยเด็กเนี่ยก็คือแซบไม่หยอกเลย บอกซือคงน้อยตอนนั้นว่าหยวนซือคง เจ้ารอข้าก่อน ช้าเร็วข้าจะต่อยเจ้าฟันร่วงแน่ ก็แซบไหมคะ จะกล้าต่อยเมียตอนโตไหมเถอะพ่อคนหล่อ มาป่วยก็หาทางแกล้งเขา คือน้องจะแกล้งอะไรนักหนา แต่ซือคงน้องก็แสบไม่ยอมให้อ๋องน้อยแกล้งหรอกค่ะ ให้ม้าขี้แตกไปเลย กาขี่ก็เชิญ มาท้องเสียยังจะขี่มันอีก แต่ว่าสองคนนี้เนี่ยเขาก็ขี่ม้าด้วยกันนะ อายุน้อยของเฟิงเย่ เอาเข้าจริงก็อายุน้อยกว่าซือคงถึง4ปีเลย ผัวเด็กอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเฟิงเย่เขามีพี่ชายนะ ชื่อเฟิงเลี่ยนะคะ ระหว่างที่สองคนนี้รู้จักกันก็เที่ยวกันมาตลอด ซือคงเนี่ยก็อยู่ในตระกูลหมา มีหน้าที่ดูแลม้า ส่วนเฟิงเย่เป็นอ่องน้อย ช่วงเวลาที่เที่ยวด้วยกันขี่ม้านั่งด้วยกันก็มีความสุขดี อย่างตอนที่ซือคงโดนม้าดีด น้องเฟิงเย่น้องก็ห่วงนะคะ ซือคงกลัวว่าพ่อจะเดือดร้อนเลยไม่ให้น้องเฟิงเย่เรียกหมอ กลัวว่าพ่อจะเดือดร้อน เฟิงเย่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็เลยเอาซือคงมาเป่า ก็น่ารักนะคะ ความคิดเด็กๆตอนเด็ก แต่ว่านัดว่าน้องเฟิงเย่น้องไม่น่าโตเลยนะ ไหนจะเอายาดีๆมาให้น้องซือคงทา น้องเฟิงเย่ห่วงเขาก็แต่ถลึงตาใส่เขา แล้วน้องเลยเล่าว่าตอนเฟิงเย่เกิดทีนี้เนี่ยแม่ของน้องน้ำนมไม่พอ พ่อก็เลยหาแม่หมาป่ามาเลี้ยงน้อง แล้ววันหนึ่งกองทัพศัตรูบุก แม่หมาป่าก็เลยฆ่าเฟิงเย่หนี แล้วมันก็ฆ่าไปเลี้ยงในฝูงเลยค่ะ 5 ปีน้องเฟิงเย่ถึงพูดได้ ส่วนแม่เฟิงเย่ก็ตรอมใจตายหลังจากที่เฟิงเย่หายไป นัดชอบแม่หมาป่านะคะ คือทุกคำที่เฟิงเย่เรียกคือรักจริงๆ แม่หมาของข้าอะไรแบบนี้ นัดว่านะ คงจะถูกใจทาสหมาแน่ๆ เรื่องนี้นะเนาะ ทีนี้เนี่ยสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ นานวันเข้า เฟิงเย่ที่เคยอยู่แต่ในค่ายทหาร และยังเคยอยู่กับหมาป่า ไม่ค่อยเข้าใจชีวิตในวัยเด็ก ตอนนี้เลยสนิทกับซือคง จากที่จะต่อยปากกันตอนโตแล้ว ตอนนี้คือสนิทสนมกันมาก แต่ซือหนุคงน้องขี้หวง ไม่อยากให้เฟิงเย่เห็นน้องชายตัวเอง เพราะว่าน้องชายของตัวเองเนี่ยเป็นฝาแฝด หยวนหนานวี่คือรักน้องนะคะ แล้วก็รักพวกมากประมาณว่าของที่บ้านเนี่ยต้องแบ่งกับน้องหยวนวี่ มีเพียงเฟิงเย่เท่านั้นที่เป็นของตัวเอง แม่กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าของตัวเองนะเนาะ แต่ว่า นัดแนะนำให้อ่านนิยายเรื่องนี้จริงๆนะ เอาตรงๆว่านานๆทีจะเห็นนิยายที่อ่านแล้วรอดแล้วเนาะ ที่จริงเนี่ยที่หายไปหลายวันเลย ก็คือไปซุ่มอ่านนิยายนะ คือหลายเรื่องที่พรีมาเนี่ย1อาทิตย์แล้วอ่านแล้วก็ไม่รอดเสียใจจริงๆนะที่มานั่งอ่าน แล้วที่นัดหายไปหลายวันไม่ใช่อะไรนะคะ ก็คือแบบอ่านนิยายแล้วไม่รอดก็ไปติดซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย แล้วนั่งอ่านนิยายจีนนี่แหละ พออ่านแล้วไม่ถูกใจก็ขาย ขายทั้งที่ยังอ่านไม่จบนี่แหละ ก็มีหลายเรื่องเลยนะคะ มงกุฎเลือดที่เป็นนิยายที่นัดรอมานานเกือบปีเลยทีเดียว ชาวบ้านเขาทำเล่มออกมานานแล้ว เหลือแต่เล่มนี้นึกว่ารอข้ามปี แต่นัดว่าเล่มนี้เขาเล่าถึงตอนที่สองคนนี้โตมาด้วยกันยังไง โตมาแล้วมีความสัมพันธ์มีความผูกพันกันขนาดไหน แต่ที่ชอบที่สุดคือเป็นทาสหมานี่แหละ หมาป่าที่เลี้ยงน้องเฟิงเย่มาตั้งแต่ยังเล็ก ตอนที่กองทัพข้าศึกบุกมา แม่หมาเนี่ยก็เป็นตัวแปรสำคัญเลยที่แค่เฟิงเย่หนีแล้วก็เลี้ยงเฟิงเย่มาถึง5ปี ไม่พอนะ ซือคงขี้หวง น้องเฟิงเย่ และยังแอบพาน้องเฟิงเย่กลับจวนด้วย แถมให้เฟิงเย่เข้าไปในบ้านต้นไม้ของตัวเอง พอถามว่าวันนี้จะไปหาท่านอ๋องน้อยหรือเปล่า ลูกชายที่ซ่อนผู้ไว้ในบ้านเลยบอกพ่อว่าข้าไม่ได้ไปขอรับ น้องไม่ได้ไปที่ไหนเลยเอาผู้มานอนบ้าน แถมซ่อนผู้ไว้อย่างดีเลย แต่ว่าเฟิงเย่รอที่บ้านมานานก็ไม่รู้ว่าซือคงจะกลับมาตอนไหน แต่เดินเข้าไปในห้องก็เลยเห็นหยวนนานอี้นอนอยู่ แต่ว่าหยวนนานอี้กำลังสนุกที่ได้ปลอมตัวเป็นซือคง เพราะว่าสองคนนี้เป็นฝาแฝดค่ะ คือจะแกล้งเฟิงเย่แต่เฟิงเย่เขาก็สงสัยว่าซือคงวันนี้แปลกมาก แต่หยวนนานอี้แม้ว่าจะสนุกได้แกล้งเฟิงเย่แต่ว่าถ้าเรื่องแดงขึ้นมาพี่ชายก็คงจะโกรธเนาะเลยพยายามจะเชิญเฟิงเย่ออกจากบ้าน โดยการบอกว่าป่วย อีน้องเฟิงเย่ก็ห่วงก็เลยเอามือมาอังหน้าผาก แสดงความเป็นห่วงชัดเจนนะ ถ้าอยู่ในเวลาปกติหยวนหนานอี้คงไม่มีปัญหาหรอก แต่นี่ผัวพี่ไง ก็เลยกลัวพี่โกรธ แต่ว่าอีน้องหยวนหนานอี้น้องไม่สบายนะคะ เดินไม่สะดวก ซือคงก็เลยย้ายไปนอนห้องรับแขก แล้วให้น้องไปพักในนี้แทนชั่วคราว ทีนี้ น้องเฟิงเย่ตอนอยู่กับซือคงเขาก็เล่นรุนแรงใช่ไหม แต่กลับยวนหนานวี่โดนทั้งเฟิงเย่นางทับขา ขาน้องก็เจ็บ จะร้องไห้แล้ว ซือคงก็ห่วงน้องมาก นึกว่าหยวนหนานวี่ตีกับเฟิงเย่น่าจะเจ็บมากแหละ เพราะขาของน้องหยวนวี่เจ็บนะคะ แล้วก็มือก็ยังพุพองเพราะโดนเฟิงเย่นั่งทับขาแล้วก็ยวนหนานอี้เลยบอกว่าช่างเถอะเขาไปแล้วพี่รอง แล้วเขาไม่พบท่านสิ ไม่สิเขายังไม่พบข้าเขานั่งทับขาข้าแถมยังทำกระถางเพลิงตกทำมือข้าพอง มือข้าเจ็บ พี่รองเขาจงใจใช่ไหม ก็คือนัดอ่านไปสงสารน้องนะ เฟิงเย่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ว่ามันจังหวะนรกมาก แถมกระถางไฟที่เฟิงเย่ชนล้มและน้องยวนหนานอี้เอามือไปจับ และยังโดนเฟิงเย่นั่งทับอีก จากที่ต้องนอนพักธรรมดา นี่โดนทั้งไฟลวก ทั้งโดนนั่งทับขา อีน้องคงคิดในใจนะคะว่าหยวนหนานอี้ข้าเนี่ยชื่อหยวนหนานอี้ข้าต้องนอนติดเตียงอีกกี่วันหนอ อีน้องเหมือนเจอตัวซวยชื่อเฟิงเย่อีน้องเฟิงเย่ที่รีบวิ่งออกไปคือจะไปเอาน้ำมาประคบก็คือแบบจะไปเอาน้ำแข็งมาประคบให้ยวนหนานอี้ที่แบบเข้าใจว่าเป็นซือคงซือคงเนี่ยก็เลยอุ้มน้องไปซ่อนผู้ก่อนนะคะแล้วน้องเฟิงเย่จากที่ปากกำลังแซบเนี้ยแต่พอผ่านไปนานวันเข้าก็รู้สึกดีกับซือคงมากน้องเฟิงเย่เลยถามว่าทำไมเวลาเจ้าอยู่กับข้าทำไมมีแต่เรื่องเจ็บตัวน้องเฟิงเย่คงไม่รู้ตัวนะคะว่าน้องเป็นตัวซวยเลยเจอกันที่ไหนไปไหนมาไหนด้วยกันมีวันไหนบ้างที่ซือคงจะไม่เจ็บตัวทีนี้น้องซือคงกลัวพ่อจะมาเจอเฟิงเย่แล้วก็เลยให้เฟิงเย่ออกไปก่อนและยังถามอีกว่าพรุ่งนี้เจ้าจะมาเล่นกับข้าอีกไหมพอเขาบอกว่าจะพบกันพรุ่งนี้เฟิงเย่ก็ยิ้มหน้าบานเลยก็น่ารักนะคะเด็กๆตอนเด็กๆก็น่ารักแบบนี้พอโตมาโดนเมียหักหลังจากน่ารักกลายเป็นหน้าตบทันทีแต่นิยายมันก็สนุกนะคะอย่าเทนะทุกคนพอออกมาครั้งที่สองแล้วฮองเตเนี่ยเขาเรียกไปร่วมงานเลี้ยงใช่ไหมงานรวมล่าสัตว์ตอนนั้นน่ะเปิดตัวมาก็ทนทำคนแบบทั้งหมดอึ้งในความหล่อของตัวเองเลยนะคะและยังไม่พอนะเฟิงเย่ยังแสดงฝีมือสยบหมาป่าขนแดงจนคนตะลึงอึ้งไปเลยขณะที่ฮองเต้วางแผนจะทำร้ายเฟิงเย่ยังอึ้งกับความงามและความสามารถจนลืมตัวไปเลยแล้วทีนี้เนี่ยแต่แผลพุพองที่ไฟลวกน้องหยวนหนานอี้เนี่ยซือคงกับหยวนหนานอี้ก็หลอกพ่อว่าเล่นกันเองเลยชนกระถางไฟล้มเล่นกันเองอย่างเงี้ยคือสงสารน้องหยวนหนานอี้นะคะน้องคือเล่นสนุกแล้วน้องต้องรักษาตัวใครมันจะไปรู้ว่าเฟิงเย่จะเข้ามาความที่เฟิงเย่นานวันเข้าจิ้งหยวนอ่องนะคะก็ถอนทหารกลับต้าถงคุณนางของกวางหนิงกับทหารก็โล่งอกคือหมีหยวนอ่องก็เหมือนมีภัยคุกคามแต่ทุกคนก็โล่งอกนะคะแล้วก็มีแต่ซือคงกับเฟิงเย่ที่ต้องแยกจากกันจริงๆที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะแยกจากกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเฟิงเย่ไม่อยากจะกลับก็เลยบอกซือคงว่าข้ายังไม่อยากกลับมีสู้เจ้าตามข้ากลับต้าถงพอเจ้าโตขึ้นเจ้าก็มาเป็นกุนซือของข้าซือคงตอนนี้ก็เศร้ามากเลยนะก็ชอบเขาเหมือนกันแล้วบอกผู้ว่าเฟิงเย่นะเพ้อแล้วเฟิงเย่เนี่ยจะเอาจริงคือบอกว่าเจ้าน่ะไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อเจ้าช่างปะไรเจ้ากับข้าจะไปบอก ข้าไปกับเจ้าเจ้ามากับข้าแล้วข้าจะไปบอกพ่อให้เอาเจ้ากลับไปกับข้าอีน้องเฟิงเย่ตอนเด็กมีความน่ารักมากจริงๆคือใสๆอะเนาะใสๆแบบนี้แหละตอนพ่อเฟิงเย่ไม่อยากจะไปน้องเลยบอกว่าอย่างที่หยวนหนานอี้หยวนอองบอกว่าสักวันเราอาจจะได้เป็นขุนนางในราชสำนักเหมือนกันแล้วก็อยู่ที่เดียวกันน้องเฟิงเย่เลยถามว่าเป็นขุนนางในราชสำนักแล้วยังไงข้าอยู่ต้าถงจะอยู่ซุนเทียนอีกกี่ชาติถึงจะได้เจอกันคือสถานะสองคนนี้ต่างกันตอนเด็กคบกันยังพอเข้าใจ โตขึ้นจะไปไหนมาไหนด้วยกันก็คงยากแล้ว น้องเฟิงเย่เลยเอามีดสั้นให้ซือคง มีดสั้นเล่มนี้ฝังเพชร ราคาแพงมาก แล้วน้องเฟิงเย่บอกว่ามีดสั้นเล่มนี้พอข้าให้มา เผื่อว่าวันใดวันหนึ่ง เจ้าอาจจะต้องใช้มันมายืนยันกับตัวข้าหลังจากที่เฟิงเย่กลับไปนะคะ ในเมืองหลวงที่ซือคงอยู่ก็มีปัญหาเรื่องกบฏเรื่อยมาพ่อของซือคงก็พยายามช่วยป้องกันเมืองเต็มที่ เพราะปัญหากบฏ ดังนั้นทุกคนจึงห้ามออกจากบ้านในช่วงเวลากลางคืน ถ้าปัจจุบันก็คงจะเรียกเคอร์ฟิวแหละ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่จั่วเล่อลอบโจมตีนะคะ กลายเป็นว่าซือคงช่วยกวางหนิงคือทำให้ชนะ พ่อก็กอดลูกร้องไห้เลยเพราะว่าหากไม่มีทหารของกวางหนิง เมืองทั้งเมืองคือต้องตายกันหมดแน่นอนนัดเองก็บอกแล้วนะคะว่านิยายเรื่องนี้ เรื่องในรั้วในวัง เรื่องชายแดนนี่สนุกจริงๆ แล้วก็พล็อตไม่ซ้ำเลย ไปเลยค่ะ ระหว่างที่รออีน้องเฟิงเย่โต ช่วงนิยายก็จะเป็นช่วงที่บ้านเมืองฝั่งซือคงกำลังเตรียมรับมือกบฏเต็มที่ เล่มหนึ่งว่าสนุกนะคะ เล่มสองสนุกกว่านี้อีก แต่ว่าฝึกมันก็เริ่ม เพิ่งเริ่มนะเนาะ อย่างที่บอกว่าซือคงจะแก้แค้นแทนพ่อ หลังจากที่จบศึกกบฏคราวนี้ หยวนหม่าเป็นผู้ปกป้องเมือง แต่โดนจับเรื่องให้ควบคุมหยวนหม่าผู้บังคับบัญชากองพันนะคะ แล้วก็เป็นผู้รักษาการแห่งกวางหนิง ใช้อำนาจไม่ชอบ แย่งป้ายคำสั่งทหารกระทำโดยพลการ นี่ก็คือข้อหาที่พ่อของซือคงเนี่ยโดนนะคะ คือแกลบแทบตายนะคะ แต่กลายเป็นว่าคนอื่นได้ความดีความชอบ แล้วใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ก็เริ่มสนุกแล้วค่ะ ก็เริ่มการแก้แค้นแล้วเนาะ ชาวเมืองไม่พอใจที่หยวนหม่าพ่อของซือคงถูกใส่ร้าย คือพวกเขาเห็นกันกับตานะคะ ว่าหยวนหม่าทำอะไรเพื่อชาวบ้านบ้าง ช่วยชาวบ้านยังไงบ้าง แต่ว่าชาวบ้านที่ตะโกนกันก้องทั้งลานประหารนะคะว่าใต้เท้าหมาโดนปรักปรำใต้เท้าหมาโดนปรักปรำ สถานการณ์เกินกำลังควบคุมไม่ได้ เก๋อจงกับหานเจ้าชิ่ง ก็เลยรีบให้เพชฌฆาตรีบประหารหยวนหม่าทันที ทุกคนคะ ใครอ่านนิยายเรื่องมงกุฎเลือด ทุกคนต้องจำชื่อเก๋อจงกับหานเจ้าชิ่งไว้ให้ดี เพราะซือคงจะกลับมาเอาคืนแน่นอน ก็คือเป็นแนวแก้แค้นนะเนาะ สนุกมากเลย ทุกคนตระกูลหยวนนะคะ ก็ต้องเอาตัวรอด ซือคงก็เลยถูกเหลียงหุยที่ปลอมตัวมาแล้วก็รีบอุ้มซือคงออกไป ไม่งั้นตระกูลหยวนหากไม่หลบหนีก็คงจะตายหมด หานเจ้าชิง คนนูนหลวงเป็นอาคือขันทีชื่อเซี่ยจงเหลิน เป็นคนที่ถือตาลัญจกรแห่งกรมพิธีการ เป็นคนโปรดของฮ่องเต้ และกลุ่มอำนาจในราชสำนัก เหลียงหุยหยงช่วยซือคงออกมาและให้ไปซ่อนตัว เพื่อจะกลับมาแก้แค้น หยวนหนานอี้ที่เหลียงหุยเอามาซ่อน น้องรู้ว่าพี่ไม่ชอบให้สวมเสื้อผ้าเหมือนกัน แต่น้องคือทิ้งซือคงไว้แล้วก็ไปล่อทหารออกไปจากที่นี่ คือซือคงทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่เห็นน้องเนี่ยออกไปล่อทหารก็ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นหรือจะตายพอกลับมาบ้านได้คือพี่ใหญ่ต่างด่าซือคงว่าเป็นตัวหายนะทั้งพ่อแม่ตัวจริงก็ตายหยวนหมาพ่อแม่บุญธรรมก็ตายซือคงก็เลยออกจากบ้านและสิ่งที่จำขึ้นใจได้เลยก็คือต้องกลับมาแก้แค้นคนที่จำขึ้นใจเลยคือเซี่ยจงเหลินหานเจ้าชิงเก๋อจง10 ปีให้หลังที่ซือคงออกจากบ้านมาซือคงกลับมาและสามารถเข้าสู่ในราชสำนักได้ในชื่อเหยียนซือคงเหยียนซือคงเป็นชื่อแท้ที่แท้จริงของซือคงก่อนที่หยวนหมาจะรับมาเลี้ยงในขณะที่กำลังประชุมกันอยู่เลยมีการประชุมพูดถึงว่ารัฐทายาทของจิงอ๋องหยวนเนี่ยเขาจะกลับมาเมืองหลวงแล้ว และเฟิงเหย่นั่นเองอย่างที่นัทเคยกล่าวไว้ตอนต้นนะคะว่า10 ปีให้หลังชื่อเสียงของเฟิงเหย่ดังมากขนาดตัวยังมาไม่ถึงเมืองหลวงยังล่ำลือกันถึงความเก่งกาจตัวนัทเองก็เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นตลอดเวลาที่ช่วงเฟิงเหย่อยู่ในเมืองหลวงกับซื่อคงตอนเด็กคือใกล้ชิดกันมากมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากหากแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆหากว่าหยวนหม่าไม่ได้ตายคงไม่ได้พบกันอีกและไม่ต้องเปลี่ยนชื่อแท้กลับมาแก้แค้นแบบนี้เฟิงเหย่กลับมาคราวนี้กลับมาในนามผู้รายงานแทนพ่อ 20 ปีที่ผ่านมาของพ่อเฟิงเหย่ได้ทำลายกฎเกณฑ์ทุกอย่างและขึ้นเป็นแม่ทัพที่มีอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ต้าเซิงนอกจากนั้นไม่เพียงกลุ่มอำนาจของต้าถงนะคะยังกลุ่มอำนาจทหารเกือบหมดด้วย ต้าถงห่างไกลจากเมืองหลวงไม่มากนักควบม้ามาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วความที่ว่าชายแดนไม่สงบฮองเตองค์ปัจจุบันกลัวมากความไม่สงบก็เลยมอบอำนาจทหารทั้งหมดให้กับพ่อเฟิงเย่คือไม่รู้ว่าฮ่องเต้โง่หรือยังไงถ้าปฐมกษัตริย์รู้ว่าลูกหลานตัวเองทำแบบนี้คงลุกจากหลุมมาบีบคอแล้วแต่ว่านัดว่ามันพังตั้งแต่โน้นจัดการขุนนางภักดีเก็บขุนนางชั่วไว้ข้างกายแล้วความที่ว่าเขาหน้าตาดีมากเฟิงเย่ก็ไม่ออกจากจวนไม่คบหาใครแม่สื่อมาหาก็โดนไล่จบค่ะพี่ไม่สนใจใครเลยนอกจากเมียตกดึกนะคะเขาก็อยู่บ้านแล้วเนาะซือคงก็ไม่คิดจะไปหาเฟิงเย่เฟิงเย่ส่งน้องชายมารอชื่อเฟิงหุนนะคะเป็นหมาป่าตาเดียวที่เฟิงเย่รักมากหรือเป็นน้องชายของเฟิงเย่นัดว่าหมาตัวแม่ที่เลี้ยงเฟิงเย่มาน่าจะตายแล้วแหละ10 ปีผ่านไปอ่ะก็เหลือแค่ลูกหมาป่าที่เฟิงเย่เรียกมันว่าเฟิงหุนเอามาเป็นน้องชายก็คือหมาตัวเนี้ยเฟิงหุนเนี่ยเป็นลูกของหมาตัวแม่ที่เลี้ยงเฟิงเย่มานะคะเฟิงเย่ดุนะถามซือคงว่าหากข้าไม่มาหาเจ้าเจ้าคงไม่คิดจะมารายงานตัวกับข้าสินะแน่นอนว่าเขาไม่ไปน้องเฟิงเย่เลยต้องมาหาเองและให้เฟิงหุนเฝ้าแทนแล้วหมาหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะคือแบบเป็นหมาป่าใช่ค่ะเฟิงหุนเนี่ยเฟิงเย่พาซือคงไปเมาแล้วถามว่าเหตุใดเจ้าไม่ถามข้าบ้างว่า10 ปีที่ผ่านมาข้าเป็นยังไง หากเจ้าตามข้ากลับต้าถง มีหรือเจ้าจะต้องเป็นแบบนี้ เจ้าอยากจะแก้แค้นแค้นหรือไม่ หรือจะแก้แค้นเฟิงเย่จะช่วยแก้แค้น แต่ว่าตอนนี้ซือคงไม่เหมือนเดิม คือมีความเจ้าเล่ห์และยังมีความสุขุมด้วย แต่ว่าก็ยังชอบไปดื่มเหล้าแถวหอโคมนามแดงอีกนะ คืออีน้องเฟิงเย่ตามมาถึงที่นะคะ แล้วก็ถีบประตูเลย เห็นนางลมกอดกับซือคงคือโมโหหนักมาก มีการบอกกับคุณชายโจด้วยว่า ตัวเองเมาเลยมาผิดห้องที่ไหนได้ ตั้งใจมาเลยต่างหาก คนไม่ได้รับเชิญนะคะ แต่ขี้หึง หึงออกหน้าออกตามาก พอมาอยู่กันสองคน เฟิงเย่เลยพูดกับซือคงว่า เจ้าอย่ามายั่วโมโหข้า คือประมาณว่าซือคงชอบพูดประชดประชันว่า เฟิงเย่เป็นเชื้อสายกษัตริย์ ย่อมมีชีวิตสุขสบายกว่านี้ มากกว่าข้าแน่นอน แน่นอนว่าซือคงเกลียดพวกนี้มาก เฟิงเย่เลยพูดว่า อย่ามาพูดยั่วโมโห 10 ปีที่ผ่านมาข้ารู้ว่าเจ้าใช้ชีวิตลำบากมาก ตอนนี้ข้าสามารถดีต่อเจ้าได้ และประกันความรุ่งเรืองของเจ้าได้ ขอแค่เจ้า คือยังพูดไม่ทันจบซือคงเลยถามว่า ขอแค่เจ้าอะไร ซือคงกำลังหงุดหงิดเลยถามว่า ขอแค่เจ้าอะไร รัฐทายาทต้องการอะไร เวลาซือคงเรียกเฟิงเย่ ไม่เรียกท่านอ๋องก็เรียกรัฐทายาท นางบอกว่า ข้าต้องการเจ้า คือเอาแต่ใจมากสไตล์คือสไตล์อ๋องเนี่ยอยากได้อะไรต้องได้ ซือคงก็บอกเขาชอบผู้หญิงไม่ชอบผู้ชาย เฟิงเย่ก็ว่า และยังไงข้าต้องการใครห้ามได้ เผด็จการชะมัด เจ้าจะไปหอนางโลม เจ้าได้จูบนางหรือเปล่า ข้าเห็นเจ้ากอดนางได้ช่ำชองมาก ตอบสิ อีเฟิงเย่ยังดุเลย พระเอกเผด็จการแบบนี้คือเด็ดมากเลยนะ เนี่ยนิยายในดวงใจอีกเรื่องเลย อ่านแล้วก็คุ้มมากกับที่รอมานานขนาดนี้ ก็คือแบบดียังไงคือดีแล้วอ่านแล้วไม่เทกลางคันแล้วไม่มารีวิวอ่ะ เฟิงเย่เลยบอกว่าหากเจ้าจูบกับนางข้าจะทำกับเจ้าหลายเท่า แบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ซือคงเป็นคนลายลึกนะ แล้วก็รู้จักนิสัยเฟิงเย่มากกว่าใคร ซือคงคือถ้าโดนคนทำนะ ซือคงทำมากกว่า2เท่า ทั้งในที่ลับและที่แจ้งคือเอาคืนหมดเลย แต่เรื่องรัฐทายาทท่านอ๋องเนี่ย เฟิงเย่ออกคำสั่งว่าพูดชื่อข้า อันนี้เหมือนผัวสั่งเมียไม่มีผิดเลย พอโตมานี่พ่อกล้าวใจมาก ผัวดิบสไตล์เถื่อนแบบนี้ ดุๆแบบนี้ นัดชอบมากเลยจริงๆ แต่ว่าซือคงกลัวเฟิงหุนมากนะคะ แล้วเฟิงเย่เลยบอกว่าตอนยังเด็กข้ากับเจ้าสัญญากันว่ายังไง ข้าจะควบม้าไปกับเจ้า ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะลืมคำสัญญาของสองเรา เวลาซือคงเห็นเฟิงหุนคือกลัวมากเลยนะ กลัวจนสั่นเลยหมาป่า เฟิงเย่เลยเรียกเฟิงหุนว่าหุนเอ๋อ เจ้าดูให้ดีว่านี่คือคนของข้า เจ้าห้ามทำร้ายเขาตลอดชีวิต ทุกคนคะ รีบซึมซับความคลั่งรักของเฟิงเย่เอาไว้ เดี๋ยวน้องก็แบบว่าจะโง่เป็นพักๆ ขี้หึงเป็นช่วงๆ ประสาทเป็นช่วงๆ เพราะว่าเมียหักหลัง แต่ม้ากับหมาสองตัวเนี่ย ก็คือเย่อหยิ่งเหมือนเจ้าของไม่มีผิดเลยนะ ชอบมองคนอื่นแบบเหยียดๆอะแก แล้ววาจาเขานะคารมคมหอกมากอย่างเฟิงเหย่เนี่ยถามว่าจะกอดนางลมดูช่ำชองนักเจ้าเคยหรือไม่หากเจ้าไม่เคยข้าก็ยิ่งไม่เคยไม่สู้เรามาลองทำกันดูหรือไม่หรือจะบอกหรือชอบหรือบอก หรือเจ้าชอบดูข้าถอดเสื้อผ้าคือรุนแรงมากเฟิงเหย่ย่อชอบยั่วชอบแบบ ชอบแบบดูดิเขาลุกแรงมากนะคะนี่แหละก็จบการจีบเมียเป็นเล่มหนึ่งไปแล้วค่ะพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหล่อล่มบ้านล่มเมืองเลยค่ะล่มแขวนกันไปเลยทีเดียวอีกตัวที่พูดไม่ถึงเลยก็คือน้องเฟิงหุนนะคะคือหมาป่าตาเดียวน้องของเฟิงเหย่นั่นเองเฟิงเหย่อาศัยอยู่กับเฟิงหุนมาตั้งแต่ยังเด็กเรียกว่าพี่หมาป่าเปรียบเสมือนพ่อหรือพี่ชายกันเลยทีเดียวแถมเฟิงหุนยังเป็นจ่าฝูงของหมาป่าทั้งภูเขาทีนี้พอเฟิงหุนมาอยู่กับเฟิงเหย่แล้วก็ให้ลูกขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนหมาป่าทั้งภูเขาก็เลยฟังเฟิงหุนแล้วก็เรียกเฟิงเหย่ว่าราชาหมาป่าน้อยทุกคนคือ เรียกฉายาของเฟิงเหย่ว่าราชาหมาป่าน้อย ฉายานี้เนี่ยเขาก็รู้ทั้งเมืองหลวงเลยเนาะถ้าจะให้เราเลือกระหว่างพระเอกกับเฟิงหุนนะเราก็ขอเลือกเฟิงหุนเพราะว่าทั้งเรื่องนี้มีแต่เฟิงหุนนี่แหละที่ดีกับซือคงที่ดีที่สุดด้วยใจจริงไม่ว่าจะเย่อหยิ่งหน้าตาจิกกัดนิดน้อยเวลาผัวเมียทะเลาะกันเฟิงหุนก็จะเกลี้ยกล่อมให้สองคนนี้กลับมาดีกันงานหนักของหมาที่ต้องมาเกลี้ยกล่อมให้สองคนนี้ที่ต้องมาตีกันดีกันนะคะดีกันยุมหัวกันไปตามแต่โอกาสเลยเนาะก็คือมันมีครบรสมากเลยนิยายเรื่องนี้ที่นัทพูดถึงเนี่ยนัทพูดถึงภาพรวมด้วยนะคะช่วงท้ายๆทั้ง8เล่มอะไรอย่างเงี้ยบอกคร่าวๆก่อนนะคะว่าพ่อบุญธรรมของเหยียนซือคงเนี่ยเขามีลูกชาย3คนนะ2คนเป็นแฝดลูกสาว2คนก็เป็นแฝดหรือลูกชายฝาแฝดคนหนึ่งตายตอนเด็กพ่อเลยเก็บซือคงมาเลี้ยงเป็นตัวแทนลูกชายที่ตายโดยให้ซือคงเป็นผู้ชายกับลูกชายที่คนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นคือหยวนหนานอี้น้องชายคนนั้นชื่อหยวนหนานอี้ของก็คือสนิทสนิทมากนะคะแต่ต่อมาตระกูลสุขใส่ร้ายแล้วทุกคนต้องตายพี่ชายใหญ่ถูกเนรเทศไปตายที่ชายแดนน้องชายหยวนหนานอี้หายไปซือคงพยายามตามหานะแต่ก็ได้รับข่าวว่าหยวนหนานอี้ตายแล้วซือคงจึงเปลี่ยนชื่อตัวเองแล้วเล่ร่อนเข้าสู่ราชสำนักสำเร็จและใช้เวลาอยู่นานพอสมควรเลยแล้วเรื่องในราชสำนักก็เข้มข้นมากเลยนะคะและตอนนี้ก็คือในอนาคตเนี่ยไทจื่อเฉินเฟยเนี่ยเขาก็จะรักซือคงนะคะแสดงออกแสดงอาการชัดเจนมากจนพระเอกเฟิงเหย่สังเกตเห็นในงานล่าสัตว์แล้วค่ะเดี๋ยวรายละเอียดที่ว่าจะเป็นเล่มถัดๆไปอะเนาะทีนี้ก็จะเกิดพลิกผันนะคะโดยมีการแอบเอาป้ายทหารเนี่ยของตระกูลเฟิงไปเคลื่อนทัพทำให้พวกเขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นกบฏและถูกขังไว้ในเวลาเดียวกันอาจารย์ของซือคงเนี่ยก็จะป่วยหนัก ตัวร้ายก็คือน่ากลัวจริงๆนะคือเมื่อก่อนเห็นซือคงจัดการตัวร้ายใช่ไหมเราก็คิดว่าเขาฉลาดนะแต่เอาเป็นว่านิยายเรื่องเนี้ยตัวร้ายอ่ะก็ไม่ได้โง่หรือฉลาดน้อยกว่าซือคงเลยก็คือเชือดเฉือนกันสนุกนะตัวร้ายก็บีบเก่งเหมือนกันนะคะเหลือเพียงซือคงคนเดียวตอนนี้ซือคงมีจุดอ่อนคือเฟิงเย่ก็คือแบบประมาณว่ามีรักแล้วก็คือใจอ่อนแล้วก็ไม่สามารถเลือดเย็นเหมือนเมื่อก่อนได้ซือคงหมดหนทางก็เลยให้เชิดจุนไปปล้นคุกนำเฟิงเย่หนีส่วนซือคงจะแต่งงานกับองค์หญิงให้เร็วที่สุดและในคืนที่เฟิงเย่หนีพ่อของเฟิงเย่ก็ตายอีก และที่เจ็บกว่านี้คือเฟิงเย่คิดว่าเป็นฝีมือของซือคงนะคะเฟิงเย่ไม่ยอมเชื่อซือคงอีกเฟิงเย่ไม่สนใจซือคงไม่เชื่อซือคงอีกแล้วก็คือซือคงให้เชิดจวินพาเฟิงหนี พาเฟิงเย่หนีไปแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงที่แบบ NC ดุๆเลยจะบอกให้อย่างงี้คำพูดที่เฟิงเย่คือแบบคำพูดที่ซือคงพูดกับเฟิงเย่ว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะทำเพื่อเจ้าไม่ว่าเราจะดิ้นรนแค่ไหนสุดท้ายก็ไม่มีโชคนับจากนี้ต่อไปความสัมพันธ์ของเราก็สิ้นสุดลงแค่นี้ก็คือผัวเมียเล่นบทโศกเวอร์ก็คือซือคงให้เชิดจุนพาเฟิงเย่หนีแล้วตนน่ะจะระวังข้างหลังให้และแน่นอนว่าทหารมาซือคงอาจจะไม่รอดแต่ในช่วงเวลานี้จู่ๆเนี่ยก็มีชายชุดดำคนหนึ่งก็ออกมาแล้วก็ล่อทหารไปชายชุดดำปริศนาคนนี้ก็เคยพบกับซือคงครั้งหนึ่งแต่ก็คิดว่าจะเป็นจูหลางถิงคนของเฟิงเย่หรือเปล่าต่อมาซือคงจึงพบว่าจูหลางถิงไม่รู้เรื่องที่ซือคงบอกว่าคนชุดดำพาหนีนะคะซือคงก็เลยรู้ว่าเป็นคนอื่นแต่เป็นใครทำล่ะหรือว่าอาจจะเป็นยวนหนานอี้ก็ได้อาจจะไม่ตายแล้วทีนี้เนี่ย นิยายเรื่องนี้เล่มแรกมันจบแค่ตอนที่แบบว่า เฟิงเย่จีบน้องซือคงจีบว่าก็คือเราทำกันดีกว่าเจ้าชอบข้าดูแก้ผ้าไหมอะไรประมาณเนี้ยเจ้าชอบดูข้าแก้ผ้าหรือเปล่าประมาณนั้นแล้วก็เหตุการณ์ช่วงหลังๆเนี่ยนัดพูดถึงในอนาคตคร่าวๆว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันจะสนุกอย่างนี้นะคะก็จบแล้วนะคะยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.